เม่ทรงค่าเม่ทรงปีปีน้องๆเอโกเอซีออผูปันแห้งขาวใสหมะหอมกุกกค่ะเม่์ทรงตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อในเป็นวันที่เร้าเหรินทนเจิดปีสองเห็นเร้าเอสค่ะอในตอนปักตาด้วยเงาไลายเมืองคมตุ่มห้าคาเมื่อในห้าคามาถมด้วยร้องในค่ะในก็อยู่ดีเม่นั่งผู้เกอกลุ่มฝ่ายป้ายมักมีอ่องสั้นสูจีทุกย้อนให้ปล่อยโตปันโพมั่นนา่งหนค่ะจพ้องใน ย้อนเมื่อคมตุม่มมีก้นตีจับเจอแมงตาเป็นโควิดสิเก้าเดอคืนอยู่กู้มือกู้วันแหล่เม่นั่งพูเกอร์กลุ่มฝ่ายป้ายมักมีอ่อ,องซานสูจีไม่ใจตอนตาป้ายอยู่ลีก็เป็นโผมันนั่งอันมีจือว่าซอนเทอร์เนลเสียวแล้จังไลทุกย้อนให้ปล่อยเป็นโผมันนั่งว่าจังไหนพู้ลุงเหลี่ยนฝ่ายป้ายมักมีไนในคะ่ะไหวเสซึมาน L, เดเลวาซอนทอนเนลคณะผู้ลงแล่นฝ่ายปมากมีอันเป็นตีเกอกุ่มปันออซาซูจิในไว้เสียซึ่งมันยึดอํานาจวันเมืองกว่าเมื่อวันที่1 2, 2, เดือนธันวาคมปี2521นั่นยาวเป็นก้อนนอกเมืองก็อันถูกซึกมัตียอบอ่อนานสุี จุ้มของเสียซึกมานขเนาะจุ้มของสีปองการวันเมึงอันตับซึกมานขอดพอดขึ้นมานั่นเคลื่นใจหมายมีมัตตาลองหมายมีป่นเปลี่ยนให้ความหลับจึงเมืองโคลไหลในเสียวและเอาตั้งผิดมั่นใจเนะะี่ยค่ะเมนั่งมัน่นใจคะเนาะอันมีจื้ว่าฮาโว แต้มต่างเนื้อเฟซบุ๊กส่นวนโตมันนางว่าก็เป็นโพมันนางในไหวถูกดิงยอบกว่ายาวเอากว่ากุ้มขงังโตไหวดีคอกขังอินเซีงซีแลตั้งเป็นโควิดสิบเก้เสียวแล่ในคณนเป็นตั้งเป็นไขวัดไหวอยู่สีย่มเหลียวเจอแม่งตั้งเป็นโควิดสิเกเจอพันเดลต้า อันติจ่จะแพลมงายนั่นแพลมถึงที่ในคอกขอังอินเ่งเยาแลเป็นลองรีไม่ใจต่ป้ายยู่รีก็เป็นโพมันนั่งไหนะค่ะอ่อฝ่ายหนึ่งกอไหนก็เป็นปอซอนเทลหน่อกอนในคณะเป็นตั้งเป็นแกนเซอร์เยวแลเลยดอดยาตัวว่ไวดีห้อง,องอยาแลย้อนนั้นไหนให้หันถึง ตอนหน้าก็เป็นโผมันนางเสดูยอนให้ปล่อยปั่นขึ้นให้มั่นใจเลยปอกขึ้นเมือดีเมืองออสเตรเลียเสยกํวาวานหนคะออกคะในก็สังวาออกเสียงจืบเขาเพชรในคะ่ะก็คว้าง,ง,างปันอิฐนึงในค่ะขาคอมมอน์อันในเลปึ้งเี่มาดี้องการข่าวได้ฟรีดอมเลยคะ่ะอ่ะลูกดิใน,น,กกนในเซหนกําในซัมเตอออนพีนอคาควัดด้วยเงาล้ายแทงตอนนึงในเป็นเงาล้ายตั้งเป็นโควิด19เยค่ะ เป็นโควิดสิบเก้าแก็เดียยว่าเป็นปัญหาใหญ่ลงของโลกลมฟ้ากวาดเลเนาะฝ่าย้ายอยู่หลีเมืองอเมริกันค่ะนอรลาดวาไปปนหลอดไหลตั้งเป็นการาลงโควิดในค่ะว่าเมื่อวันที่สิบแปดเลินโทนเจ็ดค่ะนะปีสองแห่งเศร้าเอเลินแปดหม่ยเสีบคำปีได้สอยหนึ่งปัสยพานีนั่นอยู่ที่ภูมีปุนพอนจันสูงสุดฝ่าย้ายอยู่หลีก้นเมืองอเมริกันนะครับ ลาดกว่าดีจึงเมื่องลาดกว่าว่าในดีจึงเมื่งอเมริกันในก่อนที่จะเจอแมงตั้งเป็นโควิดสิเก้าตึกสืบเตืรอคนอยู่เป็นล่องลีไม่ใจแห้งว่าจังไนอยู่ที่ภูมิปูนพอนฝ่ายสื่อข่าวและโซเชียลมีเดียออนไลน์เจนในกอโหลเลยปากแปดข่าวปลอมข่าวพางังอันเทให้ตุ้มเตืร์ต่อแผนการซ้ำใหญ่ๆเหตุการ์ันก้นเมืองเจนนันว่าจังไน จูพ่องเลือนทนที่เจ็ดปีสองแห่งเศร้าเอสในมาดีจึงเมืองอเมริกันก้นตีจับเจอแมงตั้งเป็นโควิ 19. ดสิบเก้าเตือคินอยู่หนึ่งวันไหลสองหมื่นเก้าเจ้าในเนี่ยคะ่ะเดี๋ยวเลยว่าเป็นโตนับอันอันตั้งเป็นโควิดสิบเก้าแต่แพร่ลามในเลินในเมืองอเมริกันเมื่อเลินทนที่สี่ปีสองแห่งเศร้านั่นวันไหนอ่อย้อนเงาลายก้นตีจับเจ้แมงตั้งเป็นดีจึงเมืองอเมริกันย่ำเหลียวในเป็นเหมือนกันตั้ง เมื่อตั้งเป็นแต่แพเมื่อตั้งเป็นแต่แพนั่นแหละลีไม่ใจอยู่ในอยู่ที่ดรเมอร์ทรีลาดในคะ่ะเนาะมันใจาลาดว่าตั้งเป็นโควิดสิบเก้าค่ะอันเป็นเจอพันดลต้าเมียอันที่จะแพล่มไงนั่นเนาะเป็นปัญหาใหญ่โรงแลนะีนเเดไปจางปนหลอดออกไลในกลับตั้งเป็นการลาลงในวันหนคะ่ะออ ตาก้นเมืองอันยามซ้ำยยาเาหตุกางเจอแมววยยายวนันต่แ่กอเดลยว่าเป็นข่าวเงาหลีอยู่สิก้นเมืองอเมริกันอันตายอยู่หนึ่งวันไรสองปากปายสองปากฮาซิกอนั่นแน่ในนั่นตาโหปากเลก็สิพานเป็นก้นตีอันไปยามเลยซ้ำยยาเาหกางเสปอกเนยวะ่ะน้องเลเซนนั่นในคณะอยู่ที่ดอรจเมอร์เมอร์ทรียังรัด ป้าว่าย่าเลี้ยวในขนมีข่าวลือในต่งวงกลนกําพองยมเหมือนเจ้าหนังว่ากาพองว่ากําพองแต่ว่ายหญ่ใหญเฮกังอันซ้ําอยู่เจ้าในกออาำรอดเพศในเสอําซ้เดินเจ้าในกอมีเนาะมังก็กออายุ่มยํามังก็กออาำยุ่มยําเนยย่าขนมซ้ายุ่มยขคอมูลนข่าวสารอันพิษอันเปิงอันเพเนอออนไล่เจ้าในเสอําซ้ํายญ่ใหญเฮกังอันว่าเจ้าในกอมีในขณะก้อยกาว่าลองตั้งเจ้าในในมันอําถูกลีเป็นในคำว่า ค่ะโอเค่ะพออกเซนจื้อโมอยาค้าพีธว่าว้างพันค่ะเนาะการออกจือ้อออกเซงแน่จึงว่าค่ะเนาะก้นเคิร์นึงเลยเคิร์นึงมันก็เหมือน,นจึงจื้อเข้ามันจะป้อเป็นก้นดอกเมืองเขาออกแน่นอนเสียงมันก็เต็มปีให้จ๋งเลยค่ะเนาะก่อนเน่ก็แค่นตบปองใจเียว่างว้งางปันเซกัมาในค่ะนะขอ้อมบนในก็เลยปึงอิงออกมาที่ห้องการข่าวได้ฟรีดอมไหคะ่ะเพราะว่าออข้า้ามาต้้ยค่ะนะโอ้โหก้นเมืองอเมริกันเขาก็มีมมวนจึงในอยู่เนาะ ละลายเมืองค่ะเนาะเปินป้นเปาะคอยเขาเนาะโอ้เขาในเลสลาติเมอร์อยู่แอสเน่เลสซัมยายาเฮกังอันลีมันเงาเนาะเอไฟไพเซอร์ว่ะโมอโร์นาว่าซาวาเได้ในคณะไนผะ่ก็คอยเหมือนเจ้าเกรกากลอนเตียนอยู่ในเมืองเต้เต้ต้ก็อันซําก็มีอยู่อันซําอันฮัดซําอันยุ่มยำก็ซําม,มีอยู่ในคณะอ๋อนนะค่ะมเมืองก้นเนี่ยมันมีเจจังหนังว่ะค่ะเนาะตั้งเป็นโควิด19บเ้ในค่ะ มันกอลีโกเดเตะขะเนาะไหว้เมามากอําไลสิอิพี่เนาะค่ะจ้องฟังด้วยเหมือนจังน่ะเมื่อวันนั้นค่ะเนาะมันแพงหน้าที่ในเมืองอินเดียจ้องแม่นาก้นใต้ในอาลูโลยเปใจเปคอดีเผาดีฟังมันซ้ําป้อมป้อค่ะเนาะไหลอ่าฮ่มๆกันเสฟังจ้อมข้างต่างว่าจ้อมตีปังกลางป่าว่าจังว่าเจอในเก๋มแจมามังชื่อก็เลยเปจ้องฟังนําและเปลงนําและเจอไหนเปใจเปคอเนาะ นะ้ากําเนิดที่เมืองอินเดียเน่ยเย็นกว่าอีกน,นึงยอดในอันมาแห้งหนาแถงเน่เป็นที่เมืองอินโดนีเซียเมื่อค,าคาําว่าขะเนาะข่าใส่หมวกห้อง,อ,งอ่านในปันปีนอข่ข่าวกว่าปอดอ่อนตอนนึงที่อินโดนีเซียแน่บ่อยาไร่ลูเซีงตายกว่าหน่อยย้อนเปิดตั้งเป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยก็อ่านโคปากมันหยอกเนาะลีโกเตเต้เนี่ยข่าวเวมก้าค่ะเมืองเฮาก็ลีโกนารูนะเมื่อเดือนในเมืองคมตุ่มในเนี่ย ดี่ในเมืองคมตมในมันรีโกลเลเซต่างเมืองก่อนค่ะอากกอเบว่าเลเซาเขาคบทบเพทตั้งเป็นโรงย่งอม่จ้ะเขาสามารถทบเพทปังตึกแทงเอาปังปังการเมืองขนองก,การเมืองสุกสากแทงเฮจังไหนคะ ฝ่ายป้ายูรีอันเหตุการณ์อันเฮสทีเอ็มขะเนาะอําไข่เหตุการณ์ปาไตซึกเฮออกการกว่าก็มีตั้งน้ําอันซึกม้านปดการแปดและจะได้มีตั้งน้ําข้างนอกก็เพราะว่าเจอขอก่ออําไข่เหตุการณ์ปาไตซึกอบมึงซึกซึกหยิบมึงเฮะนั้นค่ะกํานันเลมอเลวต้าเป็นแพอยู่ในไหนมอยาก็แน่นอนนําเป้งเปาะตีหงยาก็มิ่มเป้งเปาะอันอําเลยกว่าหงยาเสเปลี่ยนเฮลูกกว่าจะได้ก็ยังเตจํานี่จอมเป็นค่ะ ตอนตัดเสื้อยายาก็สัมโพเป็นตั้งหยาบในคันน้องหมังตีหมังเว้งในในค่ะอันนี้ก็เป็นลองตีอันรีไม่ใจในคันน้องก็นั้นแหละพี่น้องค่ะอันฮับถมฮใครอยู่ในกอเฝ้าอยู่เั้ากินกันคันน้องก็เป็นไรได้ก็เข้าอ่ากว่าในแกก้นน้าแกก้นเกินในหรือเสพเปิลในค่ะนะย้อนให้พี่น้องใครอยู่ในกินวานและวอดเพลกันกุ๊กก็กุ๊กก้นเสก้ำค่ะอ๋อออค่ะไม่สมกุ๊ก่ะ